ในช่วงเวลาหลังลืมตาตื่นขึ้นมาทุกๆวันตอนเช้า มันเป็นช่วงเวลาทองคำของทุกคนมากๆเลยค่ะ ทุกๆคนควรใช้เวลาในช่วงนี้ ในการวางจิต ในการตั้งจิต ให้อยู่ในพื้นที่ของความสำนึกรู้คุณ กตัญญู และผาสุก โดยเริ่มต้นจาก คุณรู้สึกตัว ฝึกตัวเองให้คำแรกที่คุณมีสติ นึกขึ้นในห้วงของความคิดนั่นก็คือคำว่า ขอบคุณ นึก หรือพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวล อ่อนโยน จริงใจ และอบอุ่นที่สุดเลยนะคะ และหลังจากนั้น ให้ทุกๆคนหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆทำกี่รอบก็ได้ เท่าที่ทุกๆคนรู้สึกเบาสบาย และหลังจากนั้น ให้ทุกคนฟังเสียงจากคลิปนี้ พร้อมกับจินตนาการตามไปด้วยเลยค่ะ ถ้าคุณมีเวลาไม่มากพอในยามเช้า คุณสามารถฟังเสียงนี้ไป พร้อมๆกับการอาบน้ำ ทำภารกิจของคุณ ด้วยการระลึกจิต ตามคำกล่าวนี้ทุกถ้อยคำ ได้ค่ะ ฉันขอขอบคุณเช้าวันใหม่ที่สดใสเบิกบาน ยอดเยี่ยมที่สุดของฉัน ขอบคุณที่ฉันยังมีลมหายใจอันมีค่า ขอบคุณที่ฉันมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ ขอบคุณที่ฉันยังมีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง ขอบคุณระบบการทำงานอันยอดเยี่ยมทุกส่วนในร่างกายของฉัน ขอบคุณสมองสุดอัจฉริยะที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมในวันนี้ ขอบคุณดวงตาทั้งสองข้างของฉัน ที่มองเห็นทุกอย่างได้อย่างชัดเจน มองเห็นโอกาสดีๆในวันนี้ ขอบคุณหูทั้งสองข้างของฉัน ที่ได้รับฟังเสียงภายนอกและเสียงภายในของตัวฉันเองอย่างชัดเจน ขอบคุณจมูกของฉัน ที่นำพาลมหายใจที่สะอาดบริสุทธิ์ ให้ฉันได้มีชีวิตอยู่ และได้ดมกลิ่นหอมแห่งความสุข ขอบคุณปากของฉัน ที่พูดแต่สัจจะวาจา ปากประกาศสิทธิ์ นำพาชีวิตฉันเจริญรุ่งเรือง ขอบคุณแขนและมือทั้งสองข้างของฉัน ที่ทำให้ฉันได้หยิบจับทำงานทุกอย่างที่ฉันต้องการ ขอบคุณขาทั้งสองข้างของฉัน ที่แข็งแรง มั่นคง นำพาฉันไปทุกที่ที่ฉันอยากไป ขอบคุณอวัยวะทุกส่วนของฉัน ที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุด ขอบคุณเซลล์ทุกๆเซลล์ของฉัน ที่แข็งแรงมาก และยังซ่อมแซมร่างกายให้ฉันเจริญเติบโตได้อย่างดีพร้อมทุกประการ หลังจากตรงนี้ไป ทุกๆคนลุกเตรียมพร้อมเพื่อทำภารกิจส่วนตัวได้แล้วค่ะ ขอบคุณที่นอนอันแสนอบอุ่นของฉัน ขอบคุณห้องนอนแสนสงบ และเติมพลังให้กับฉันอย่างเต็มเปี่ยมทุกๆวัน ขอบคุณชีวิตของฉันที่เพียบพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกสบายครบครัน ขอบคุณห้องน้ำที่แสนสะอาด ทำให้ฉันได้ดูแลตัวเองอย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณไฟฟ้า น้ำประปา ที่ฉันเปิดใช้งานได้ดั่งเนรมิต ขอบคุณของใช้ในบ้าน ในห้องน้ำทุกๆชิ้น ที่ฉันได้ใช้อย่างเพลิดเพลิน ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ ที่ฉันได้รับมาตลอดชีวิตอย่างมากมาย ทำให้ฉันได้มีชีวิตที่ดี มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันอย่างดีเยี่ยมตลอดชีวิต หลังจากนี้ทุกคนฟังต่อในขณะเดินทางหรือขับรถได้นะคะ ขอบคุณวันอันวิเศษวันนี้ของฉัน ขอบคุณที่ฉันมีความสุขตลอดทั้งวัน ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้พบเจอแต่คนดีๆ ขอบคุณที่วันนี้ฉันเดินทางไปไหนก็สะดวกมากๆเลย ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูล ทุกเรื่องจากพลังที่มองเห็นและมองไม่เห็น ขอบคุณที่วันนี้เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันจากทุกทิศทุกทาง อย่างไม่คาดคิด ขอบคุณที่ธุรกิจการงานของฉัน ราบรื่นอย่างง่ายดาย ขอบคุณที่ธุรกิจของฉันประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองขึ้นทุกวัน ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยมั่งคั่ง ฐานะมั่นคงมากขึ้นทุกวันไปตลอดชีวิต ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้ทำอาชีพอันมหัศจรรย์ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้เรียนรู้เติบโต ด้านจิตวิญญาณไปอีกระดับ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับสารจากคุรุผู้ทรงภูมิปัญญาอันประเสริฐ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับความรักจากจักรวาลทุกย่างก้าวและทุกลมหายใจ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้สร้างคุณค่าให้กับโลกเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งวัน ขอบคุณที่วันนี้ฉันดำรงกาย จิต และวิญญาณในพื้นที่อันอุดมสมบูรณ์ของจักรวาล ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้สัมผัสกับความเมตตาของเพื่อนมนุษย์ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับไอเดียได้รับปัญญาจากจักรวาล ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้อยู่ในเส้นทางภารกิจแห่งจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้นำพรสวรรค์นำศักยภาพอันเลอค่าออกมาใช้อย่างเต็มที่ ขอบคุณที่วันนี้ฉันมีสภาวะจิตเบิกบานตลอดทั้งวัน ขอบคุณที่วันนี้ฉันรื่นรมกับชีวิต ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับโลกใบนี้ ขอบคุณอาหารอันยอดเยี่ยมทุกมื้อ จากโลกใบนี้ที่อุดมสมบูรณ์ได้เลี้ยงดูฉันด้วยความรัก ขอบคุณพลังชีวิตที่สุดยอดจากพืชและสัตว์ ที่ต่อลมหายใจให้กับฉัน ให้ฉันอยู่เพื่อเป็นประโยชน์ต่อตัวเองและผู้อื่น ขอบคุณความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งเหลือเฟือที่จักรวาลลำเลียงมาสู่ฉันตลอดชีวิต ขอบคุณพ่อและแม่ของฉันที่มอบร่างกายอันงดงามทรงคุณค่าทรงพลังให้กับฉัน ขอบคุณองค์ความรู้จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ครูทุกท่านที่เมตตาถ่ายทอดให้กับฉัน ขอบคุณกัลยาณมิตรอันเป็นที่รักและปรารถนาดีต่อฉันทุกคน ขอบคุณลูกค้ามหาเศรษฐีที่ไว้วางใจฉันอย่างสูงสุด ขอบคุณผู้ที่อยู่ในสายงานและธุรกิจของฉันทุกคน ที่รักและปรารถนาดีต่อฉัน ขอบคุณความโชคดีที่ฉันได้รับมาอย่างเหนือความคาดหมายทุกๆวัน ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ดูแลฉันอย่างดีมาตลอด ทั้งอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ไปตลอดชีวิตของฉัน ขอบคุณจิตวิญญาณมหาเศรษฐีของฉัน ขอบคุณการตระหนักรู้สู่อิสรภาพภายในจิตวิญญาณของฉัน ขอบคุณโลกใบนี้ที่อุดมสมบูรณ์ ขอบคุณจักรวาลที่ยิ่งใหญ่ไพศาลมั่งคั่งเหลือเฟือ ขอบคุณที่ดูแลฉันอย่างดีเสมอมา ขอบคุณพระเมตตาต้นกำเนิดของจักรวาล ขอบคุณพลังแห่งรักอันบริสุทธิ์ที่สถิตอยู่กับฉันเสมอมา ตลอดมาและตลอดไป ขอบคุณ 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 ขอร่วมยินดีกับชีวิตที่ยอดเยี่ยมและทรงคุณค่าของทุกๆคนเลยนะคะ ถ่ายทอดเสียงโดย แก้มอินสปาย เจ้าหญิงแห่งความสุข